อ่ะก็สวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนนะว่า Sarapad Sadbog เนี่ยคืออะไรนะครับ Sarapad Sadbog ในที่นี้นะครับ มันก็คือสารพัดเรื่องครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับหาเหวนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับสักกระเบือยันเรือไททานิกนะครับผมแต่พอมาเริ่มกันในสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะออกไปไหนแต่ละที ลำบากที่บ่ายเดี๋ยวเริ่มด้วยการนั่งคุยนั่งชิวๆอะไรกันไปก่อนนี่ไม่ได้ถ่ายนานมากเลยต้องหาแว่นมาใส่ไว้แม่งเขินกล้องเวลาใส่แว่นแล้วผมจะหน้าด้านขึ้น อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้จะมาพูดถึงกระแสนิยมนะครับนิยมมาสักพักหนึ่งแหละเป็นเรื่องราวของกล้องฟิล์มนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันดูรูปทรงแบบวินเทจนะครับเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นในยุคนั้นนะครับแต่ละแบรนด์แข่งขันกันที่รูปทรงฟังก์ชันการใช้งานบางคนหลงไหลนะเก็บเป็นของสะสมนะครับที่ผมเล่นมานะผ่านมือผมไปก็ถ้านับจริงๆก็น่าจะร่วม30ตัวได้ ใช้เองบ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับบางทีก็ผัดกันชมกันไปปัจจุบันนะครับจะเห็นเลยนะครับว่ามีร้านขายร้านล้างขายฟิล์มร้านซ่อมคือจิปาถะ Sarapad Sadbog ครบวงจรเกิดขึ้นมารองรับกระแสนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้หยิบมารีวิวให้ดูกัน1ตัวนะครับเป็นตัวนี้ใช้เองด้วยนะครับผมกับกล้อง Yashica FX3 Super 2000 ครับผม อ่ะตามที่บอกนะครับตัวนี้เป็นกล้องผมเองนะครับมันมี story คร่าวๆนะครับมันเป็นกล้องปีเกิดผมด้วยนะครับเลยเลือกเก็บไว้ใช้เองนะครับผม story นะครับของมันก็พอมีนะครับตอนที่หาข้อมูลมาถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับคือเขาบอกว่ามันเป็นกล้องขวัญใจของนักศึกษาช่วงยุคประมาณ 80 90 เพราะว่าในยุคนั้นนะครับราคาเนี่ยมันไม่แพงนะครับแล้วก็คุณภาพก็โอเคเลยนะครับนักศึกษาที่เรียนสายพวกถ่ายภาพอะไรเงี้ยจะเป็นที่นิยมมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจาะลึกแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บเดียวครับ มาแล้วแป๊บจริงๆเป็นไงวงการบันเทิงเดี๋ยวมาดูมุมนี้กันนะครับทีนี้เราคล่องมือละเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็คือ Yashica นะครับ FX3 Super 2000 นะครับซีรีส์นี้ FX เนี่ยรู้สึกจะมีตั้งแต่ 1979 นะครับก็คือจะเป็น FX3 เฉยๆแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น FX3 เพิ่ม Super มานะครับในปี 1984 รู้สึกจะมี2สีนะครับก็คือสีโครมเมียมสีบอลอะไรประมาณเนี้ยกับสีดำแล้วก็ตัวล่าสุดนี้เลยนะครับก็คือ FX3 Super เพิ่ม 2,000 ขึ้นมาในปี 1986 นะครับ 2,000 คืออะไรนะครับนี่นะครับ 2,000 คือเพิ่ม speed ขึ้นมาจากของเดิมรู้สึกน่าจะเป็น 1,000 นะเพิ่มเป็น 2,000 นั่นเองนะครับแล้วก็รองรับ ISO ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมตัวกล้องเนี่ยเป็นระบบกลไกนะครับใช้ฟิล์มขนาด 35 มิลการใช้งานก็จะเป็นระบบ manual นะครับผมผู้ใช้ปรับตั้งค่า speed shutter เองปรับ F ปรับอะไรเองหมดเลยไม่ต้องใช้ถ่านเอาง่ายๆใช้ถ่านแค่วัดแสงอะไรเงี้ยตัวโครงสร้าง body นะครับเป็นโลหะนะครับภายในนะครับแต่ข้างนอกมันจะเป็นพลาสติก ที่ผมเล่าตอนแรกนะครับว่าทำไมมันถูกในยุคนั้นนะครับก็ save ต้นทุนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ดูป๊อกแป๊กอะไรครับจุดโฟกัสของมันเป็นแบบ split image นะครับให้ดูภาพสาวที่ตีเทนนิสทั้ง2รูปดูที่รูปขวานะครับตรงปากนะครับไม่ได้โดนลูกเทนนิสตีอัดหน้าเข้าไปนะครับคือมันจะเป็นภาพเยื้องเห็นไหมครับมันจะเยื้องๆตรงปากนะครับก็คือให้เราหมุนโฟกัสหมุนจนกว่ามันจะไปเป็นรูปแบบปกติเหมือนรูปทางด้านซ้ายนั่นก็คือมันบอกระยะที่ชัดนะครับแล้วก็กดถ่ายได้เลยผมชอบโฟกัสแบบนี้นะครับส่วนตัวนะครับมันใช้งานง่ายมากส่วนวัดแสงนะครับเป็น LED นะครับผมอยู่ทางด้านขวาในช่องมองนะครับก็มันจะมีรูปบวกนะครับแล้วก็เป็นรูปวงกลมแล้วก็เป็นรูปลบนะครับวิธีใช้ก็คือกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งเดียวไฟมันติดถ้าเกิดบวกก็คือแสดงว่าแสงมันมากไปนะถ้าเกิดลบก็แสดงว่าแสงมันน้อยไปนะพอเรากดไปครึ่งนึงเนี่ยเราวัดแสงได้พอดีแล้วใช่ป่ะเราก็กดย้ำใหม่ทีก็คือกดถ่ายนะใช้งานง่ายมาก มาดู body โดยรวมกันบ้างนะครับคือมันเป็นกล้อง SLR คือแบบกระทัดรัดมากนะครับดูขนาดดิเห็นไหมนี่คือฝ่ามือผมเนี่ยแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักดีกว่าเอาน้ำหนักก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมลองวางนะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า591 กรัมเองครับผมถอดเลนส์ดีกว่า body ดีกว่าชัวร์ๆเพราะว่าเลนส์เนี่ยบางคนเลือกใส่ไม่เหมือนกันน้ำหนักมันไม่เท่ากันครับเอาเฉพาะ body แล้วกัน430 กรัมเองเดี๋ยวผมใส่เลนส์เข้าก่อน body โดยรวมนะครับเห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์นี่ไม่เกี่ยวนะผมติดเองปกติมันจะเป็นหนังนะครับเหมือนหนัง PVC สีดำนะครับเดี๋ยวเจาะให้ดูเลยตั้งแต่ด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับผมที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือ self timer นะครับปุ่มตั้งเวลาถ่ายนั่นเองนะครับเนี่ยเราขึ้นฟิล์มเรากดง้างไว้นะครับแล้วก็กดถ่ายวิ่งครับตอนนี้วิ่งครับวิ่งไปหาเพื่อนนะครับ เนี่ยเราก็มีรูปคู่กับเพื่อนได้สบายแล้วก็ด้านข้างนะครับที่เห็นนะเป็นปุ่มกดเพื่อถอดเลนส์แบบเมื่อกี้ที่ผมถอดให้ดูนะครับเอาแค่นี้พอนะขี้เกียจถอดใหม่หรือขี้เกียจใส่ด้านบนมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตรงแรกเลยที่เห็นนะครับตรงแรกคนที่ไหนว่าตรงแรกจุดแรกเลยที่เห็นนะครับก็คือตัวเลขนับฟิล์มนั่นเองนะครับผมแล้วเวลาเราดึงปุ๊บ เปิดฝาหลังมาเพื่อที่จะเอาฟิล์มออกนะครับตัวเลขนับฟิล์มก็จะกลับไปที่ตัว S เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คืออยู่ที่0นะครับผมถัดมานะครับตัวนี้ตัวขึ้นก้านฟิล์มนะครับเนี่ยขึ้นนะครับปุ่มชัตเตอร์นะครับต่อสายลั่นชัตเตอร์ได้นะครับเป็นแบบเกลียวนะครับถัดมาเลยนะครับก็จะเป็น อะไรว่าจำชื่อไม่ได้ dial ปุ่ม dial นะครับก็มี speed 2,000 นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นตัวเลขเล็กๆที่มันหมุนตามนั่นคือตัวเลขที่ปรับ ISO ใส่ฟิล์ม ISO เท่าไหร่ก็อย่าลืมปรับไปตามนั้นด้านขวาก็จะเป็นปุ่มรีไวล์ครับไว้กรอฟิล์มเอาฟิล์มออกนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น hot shoe นะครับ sync แฟลชไม่ต้องต่อสายเนี่ยเขาสังเกตง่ายๆระหว่าง hot shoe กับ cold shoe นะครับผมเชื่อว่ามีบางคนสงสัย cold shoe เนี่ยมันจะเป็นเรียบๆไม่มีจุดอะไรเลยนั่นคือต่อแฟลชเนี่ยต้องมีสาย sync ไปเข้ากับตัวกล้องนะครับนี่นวัตกรรมใหม่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือต่อแฟลชไม่ต้องต่อสายนะสังเกตง่ายมันจะมีจุดเนี่ยเห็นปะมันจะไม่เรียบจะมีจุดนะครับของรุ่นนี้นะครับจุดเล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับ sync แฟลชนะครับแล้วไฟแฟลชสถานะพร้อมใช้เนี่ยมันจะขึ้นในช่องมองให้ด้วยแต่ที่ผมลองครับรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นแฟลชตรงรุ่นของมันนะครับด้านหลังก็จะไม่มีอะไรนะครับเรียบๆด้านล่างตัวนี้ที่ใส่ถ่านวัดแสงนะครับใช้ถ่าน LR44 นะครับ2ก้อนถ่าน LR44 ก็สะดวกสบายหาซื้อได้บางเซเว่นยังมีเลยที่ใส่กับขาตั้งกล้องนะครับตัวนี้เป็นปุ่มปลดล็อกสำหรับกรอฟิล์มนะครับผม เอามาดูเลนส์กันบ้างนะครับเลนส์ตัวนี้นะเป็นเมาส์ CY นะครับเมาส์ CY ก็คือเมาส์ Contax Yashica นั่นก็หมายถึงซึ่งถ้าคุณมีเลนส์ของกล้อง Contax คุณก็เอามาใส่กันได้โดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรเลยตัวนี้ที่ได้มาคือเป็นเลนส์ขนาด 50 f2 นะครับฟิลเตอร์ใส่ 52 52 เนี่ยใส่เข้าไปพอดีเลยปุ่มหมุนต่างๆนะครับก็มีแค่โฟกัสกับปรับ F นะครับมันง่ายมากอะผมว่ามันง่ายมากตัวนี้ผมถูกใจมากเลยนะมาดูห้องฟิล์มกันนะครับเปิดแบบนี้นะครับปุ่มรีไวล์นะครับดึงมันขึ้นมานะครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะกระเด้งออกมาให้เลยนะครับนี่นะครับห้องฟิล์มก็จะประมาณนี้นะครับใส่ฟิล์มนะครับ135นะครับคร่าวๆนะครับดึงมานี่มาเสียบนี่แล้วก็ค่อยๆขึ้นพอมั่นใจว่าฟิล์มอยู่แล้วก็ปิดฝาหลังปุ๊บพร้อมถ่ายครับวิธีถ่ายง่ายๆเลยครับขึ้นฟิล์มก่อนปรับ F อยากได้ที่เท่าไหร่ปุ๊บก็มาปรับ speed แล้วก็ไปดูวัดแสงข้างในว่ามันโอเคไหมโดยการกดครึ่งหนึ่งครับวัดแสงนะครับอ่ะสมมติได้แล้วกดถ่าย จบปรับ F ปรับ speed ปุ๊บวัดแสงขึ้นฟิล์มกดถ่าย แม่งใช้โคตรง่ายอ่ะเนี่ย feel นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบเสียงลั่นชัตเตอร์ของมันมากเลยมันแลแบบสะเทือนอะสะเทือนผ่านลูกตาเข้าไปในบ้องหูอะคือแบบมันสะใจอะเวลาเรากดชัตเตอร์เสียงมันค่อนข้างดังนะราคาตลาดตอนนี้ก็ผมไม่แจ้งราคาดีกว่าเพราะว่ากล้องราคามันแล้วแต่สภาพราคามันไม่ตายตัวเดี๋ยวเขาจะมาด่าผมเขาบอกราคาไปเดี๋ยวเสือกไม่ใช่ขึ้นมาแต่ว่ารับรองได้ครับซื้อได้แน่นอนเอาง่ายๆนะครับและภาพที่ได้นะครับตัวนี้ผมมีรูปตัวอย่างมาแล้วจากกล้องตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับภาพที่ได้มันผมว่าโอเคนะไปในทางที่ดีด้วยที่ผมเคยถ่ายเปรียบเทียบมาหลายๆตัวตัวนี้แม่งถือว่าเด็ดนี่นะครับยังไงก็ลองเอาไว้เป็นตัวเลือกเผื่อสนใจนะครับ โดยรวมของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าชอบอะไรแนะนำอะไรก็คอมเมนต์คุยกันนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้า Sarapad Sadbog จะทำอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ